เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ 16 สิงหาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่อัปเดตกับดีลของคาร์ลอส บาเลบาแดนกลางจากไบรตันที่ล่าสุดหลายคนก็น่าจะพอทราบกันแล้วนะครับว่าดีลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ล้มแผนการตามล่าตัวบาเลบาไปแล้วเนื่องจากว่าเจอตอชิ้นใหญ่ที่ผลักยังไงก็เอาไม่ออกครับเนื่องจากว่าไบรตันยืนยันอย่างชัดเจนว่าเท่าไหร่ก็ไม่ขายจะ100 120 หรือว่า150 ล้านปอนด์ก็ไม่ขายพวกเขาเนี่ยต้องการจะเก็บนักเตะไว้กับทีมต่อไปอย่างน้อยอีก1ปีซึ่งเทียหนึ่งหลายๆคนนะครับอย่างดาวิดออนสตีนลอรีวิทเวลไซมอนสโตนหรือแม้แต่ฟาบิสโอโรมาโนต่างก็ออกมาคอนเฟิร์มเรื่องนี้ไปแล้ว อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่ชัดเจนก็คือตัวของคาร์ลอสบาเลบาและก็เอเย่นน่ะพร้อมจะผลักดันดีลนี้ให้เกิดขึ้นเพราะว่าตัวนักเตะก็มีความสนใจที่จะย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็สนใจโปรเจกต์ของสโมสรเราเป็นอย่างมากนั่นเองครับซึ่งทางดาวิดออนสตีนก็ยังยืนยันอีกว่าคาร์ลอสบาเลบาพร้อมจะรอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาอีกครั้งในอนาคตซึ่งอาจจะเป็นซัมเมอร์หน้าหรือว่าอย่างเร็วสุดอาจจะเป็นตลาดมกราคมครับส่วนทางด้านฟาบิสโอโรมาโนก็ได้ยอมรับมาว่าเมื่อวันช่วงเย็นตามเวลาบ้านเรานะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการติดต่ออย่างเป็นทางการเพื่อขอซื้อตัวคาร์ลอสบาเลบากับทางไบรตันแล้วแต่ว่าทางไบรตันก็ได้ปฏิเสธที่จะขายและก็ไม่ได้แจ้งราคาค่าตัวใดๆให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับทราบและตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะหันไปมองหาลิสต์รายชื่ออื่นแทนเพื่อดึงตัวเข้ามาเสริมทีม ส่วนอีกนัยยะหนึ่งครับทางไซมอนสโตนเทียหนึ่งของ BBC นะก็เผยมาว่าด้วยการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้เงินไปแล้วกว่า200ล้านปอนด์จาก3ดีลใหญ่ในแผงเกมรุกทั้งมาติอุสคุนยาไบรอันเอมเบอร์โมและก็เบนจามินเชสโกนั่นจึงทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองไปถึงรอบการเงินของซัมเมอร์หน้ามากกว่าเพื่อให้ทีมมีความพร้อมมากขึ้นในจุดนี้ครับและไบรตันก็ยืนยันว่าพวกเขาจะขายแน่ๆในปีหน้าด้วยและถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายไปยังกองกลางคนอื่นในตลาดนักเตะรอบนี้ซึ่งอาจจะมีราคาถูกกว่าแต่ชื่อของคาร์ลอสบาเลบาครับก็จะกลับมาอยู่ในการเจรจาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งในการประชุมการหารือต่างๆเมื่อถึงเวลาที่จะต้องหากองกลางคนใหม่ในอนาคตเพราะว่าบาเลบาน่ะเป็นนักเตะที่ได้รับการชื่นชมอย่างมากจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานั่นเองครับ ต่อเนื่องกับเรื่องของแดนกลางนะครับและก็ยังอยู่กับรายงานของไซมอนสโตนเทียหนึ่งของ BBC กับดีลแดนกลางที่อาจจะเป็นไปได้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากพลาดตัวคาร์ลอสบาเลบาแล้วนั่นก็คือตัวของมอร์เทนฮูมันกองกลางสายพลังงานและก็กัปตันทีมจากสปอร์ติ้งลิสบอนครับที่มีทีเด็ดที่ลูกยิงไกลซึ่งก็คาดว่าจะเป็นเป้าหมายของทีมกับช่วง2สัปดาห์สุดท้ายในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ที่แมนยูไนเต็ดจะตามล่าเพื่อคว้าตัวมาร่วมทีมให้ได้อย่างไรก็ตามนะครับดีลนี้อาจจะไม่ง่ายอย่างที่หลายคนคิดเนาะเพราะว่าเราก็ทราบกันดีว่าประธานลิสบอนเคี่ยวยิ่งกว่าอะไรครับดีลอาจจะจบในหลัก 60 70 หรือว่า 80 ล้านยูโรตามค่าฉีกสัญญาของนักเตะเลยก็เป็นได้ ต่อเนื่องกับเรื่องของแดนกลางนะครับมากันที่รายงานของอินดี้ไกล่านักข่าวที่อ้างตัวเองว่ามีแหล่งข่าวสำคัญโดยเฉพาะการเปิดเผยกับดีลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจคาร์ลอสบาเลบาจากไบรตันเป็นคนแรกๆโดยล่าสุดนะครับเจ้าตัวนะก็เผยจากแหล่งข่าวมาว่าในลิสต์รองลงมาจากคาร์ลอสบาเลบาแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะดำเนินการสอบถามอย่างเป็นทางการเลยครับสำหรับอดัมวอร์ตันกองกลางจากคริสตัลพาเลซซึ่งก็เป็นเป้าหมายหลักของสโมสรเช่นกันแต่ทั้งนี้ด้วยสไตล์การเล่นของนักเตะอาจจะยังไม่ใช่คนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะซื้อตัวเข้าร่วมทีมในทันทีเพราะว่าไม่ใช่ตัวตัดเกมและก็แก้ press โดยตรงแต่ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นครับส่วนอีก2รายชื่อที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณานั่นก็คือมอร์เทนฮุยมันตามที่รายงานไปก่อนหน้ากับอัปเดตของไซมอนสโตนส่วนอีกคนนะครับก็จะเป็นเอเดสันกองกลางจากอาตาลันตาซึ่งแต่ละดีลก็ถือว่ายากพอๆกันเลยครับแต่ยังไงก็เชื่อว่าสุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องมีการเสริมกองกลางเข้ามาเพิ่มเติมแน่ๆเพราะว่าเท่าที่มีในตอนนี้อย่างที่เราเห็นกันครับคือมันไม่พอจริงๆมาเนลกาเต้ก็เด่นแค่ตัดเกมแต่พอตัดมาแล้วก็เอาไปทำอะไรต่อไม่ถูกส่วนคอบบี้เมนูก็เด่นที่เรื่องความคล่องตัวแต่ถ้าว่าตัดเกมไม่ได้หรือจะเป็นคาเซมิโร่ครับที่ก็ครบเครื่องแหละแต่ถ้าว่าอายุกับสปีดที่หายไปเยอะคงหวังอะไรมากไม่ได้เลยครับส่วนกองกลางคนอื่นๆอย่างโทบี้คอเยอร์สโมสรก็เพิ่งจะปล่อยยืมไปให้กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในแชมเปี้ยนชิพตรงนี้แหละครับที่มันค่อนข้างบอกเป็นในว่ามีการเสริมแหลกกลางใหม่ของทีมผีแดงเราแต่จะเป็นใครก็ต้องตามลุ้นกันต่อครับเพราะอย่างที่บอกว่าเท่าที่มีตอนนี้สู้ใครลำบากจริงๆครับกลางสนามของเรา มาต่อกันที่อัปเดตของเจดอนซันโชกับโรม่ากันหน่อยนะครับโดยที่ข้อมูลล่าสุดที่เข้ามาของดาเมเชตนักข่าวจาก Sky Sports ครับได้ออกมาเปิดเผยว่าสโมสรโรม่ากำลังดำเนินการอย่างเต็มที่แล้วครับเพื่อปิดดีลเจดอนซันโชให้ได้โดยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเจรจารายละเอียดสัญญาส่วนตัวและก็ให้เป็นไปตามโครงสร้างของสโมสร ซึ่งทางโรม่านะครับก็มองว่าการเจรจาครั้งนี้เริ่มเป็นไปในทางบวกแล้วและทางจิอันปิเอโรกาสเปรินีกุนซือของพวกเขาน่ะก็เป็นคนผลักดันให้ดีลนี้เกิดขึ้นด้วยส่วนข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเป็นการยืมตัวก่อนและก็มีออปชั่นบังคับซื้อที่ราคา 20 ล้านปอนด์หรือว่าราวๆ 23 ล้านยูโรซึ่งจะเป็นออปชั่นที่ง่ายก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมกุนซือของทีมครับกับการพูดถึงเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นนี้ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าหลักๆเลยตอนนี้ก็คือการกลับไปเล่นฟุตบอลยุโรปให้ได้อีกครั้งครับอย่างไรก็ตามการไม่ได้มองเป้าหมายไกลเกินไปและพยายามโฟกัสไปทีละเกมโดยเฉพาะกับอาร์เซนอลวันอาทิตย์นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างที่สุดณเวลานี้แล้วครับโดยต่อเรื่องนี้รูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ว่า เป้าหมายของเราคือกลับไปเล่นฟุตบอลยุโรป แต่ในฐานะโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันไม่ง่ายที่จะพูดอะไรแบบนั้น เพราะว่าทีมแบบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะเป็นทีมลุ้นแชมป์มากกว่า อย่างไรก็ตามเราจำเป็นต้องซื่อสัตย์กับแฟนบอล หากว่าต้องการเพียงแค่ตั๋วไปฟุตบอลยุโรป เราก็ยังต้องเจอเส้นทางที่ยากลำบากแล้ว เพราะมีหลายทีมที่แข็งแกร่งและก็ทำงานร่วมกันมานานกว่าเรา แต่เราจะสู้อย่างเต็มที่เพื่อบรรลุเป้าหมายนั้น เราต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และก็โฟกัสไปทีละเกม หากมัวแต่คิดถึงตอนจบซีซั่นมันอาจจะกลายเป็นปัญหา ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ การเอาชนะอาร์เซนอลให้ได้ในวันอาทิตย์นี้ จากซีซั่นก่อนผมได้เรียนรู้อะไรมากมาย และหนึ่งในบทเรียนสำคัญก็คือ เราไม่ควรจะไปโฟกัสไปไกลถึงอนาคตมากนัก เพราะมันไม่ได้สำคัญเท่ากับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ผมไม่สนใจสิ่งอื่น สิ่งเดียวที่ผมคิดก็คือการเอาชนะอาร์เซนอลให้ได้ ผมต้องใช้ชีวิตแบบวันต่อวันเหมือนกับนักเตะของผม และก็ใส่ใจกับแต่ละเกมที่ลงเล่น ผมยังได้เรียนรู้ว่าทุกสิ่งที่เป็นเสียงรบกวนจะต้องถูกตัดออกไปจากภาพรวม ตอนนี้สิ่งเดียวที่ผมทำก็คือเตรียมทีมให้พร้อมสำหรับการเจอกับอาร์เซนอล จากนั้นครับรูเบน อาโมริมได้พูดถึงกองหน้าตัวใหม่อย่างเบนจามินเชสโกว่าพร้อมจะลงซัดทีมเจ้าปืนใหญ่เกมเปิดหัวลีกซีซั่นนี้อย่างแน่นอน แต่ว่าสำรองหรือว่าตัวจริงก็ลุ้นกันอีกทีครับ โดยต่อเรื่องนี้รูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า สำหรับเบนจามินเชสโกนะเขาพร้อมแล้ว ก่อนอื่นด้านร่างกายเขาพร้อมมาก ซึ่งก็เป็นปัจจัยสำคัญมากในลีกของเรา นอกไปจากนั้นเขาฉลาดมาก ทุกคำถามที่เขาถามมันทำให้เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลา เขาใช้เวลาช่วงบ่ายทั้งหมดอยู่ที่นี่เพื่อทำงานเรื่องความฟิตดังนั้นเขาพร้อมลงเล่นอย่างแน่นอน ส่วนการจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือไม่นั้นคงต้องรอดูอีกที เบนจามินเชสโกเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูง และก็ทำได้ดีในหลายด้านของเกม เขาสามารถปรับตัวเล่นฟุตบอลได้หลากหลายสไตล์ แน่นอนว่าเมื่อมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเขาจะได้สัมผัสกับความเข้มข้นและก็ดุดัน แต่ก็จะเป็นโอกาสให้เขาได้เรียนรู้และก็พัฒนาตัวเอง สิ่งสำคัญคือเขามามีพรสวรรค์ที่โดดเด่นอยู่แล้ว และผมก็เชื่อว่าเบนจามินเชสโกมีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอีกหลายปี นั่นคือเหตุผลที่เรายอมลงทุนมหาศาลเพื่อดึงนักเตะที่สามารถสร้างประวัติศาสตร์ของตัวเองกับสโมสรของเราเข้ามาสู่ทีม และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 16 สิงหาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ